เป็นยังไงกันบ้างนะครับโชคดีกันบ้างหรือเปล่านะฮะหลังจากที่หวยออกไปแล้วนะครับสำหรับในล่าสุดนะครับก็ออกไปนะครับในที่ใน4 3 4 5 0 3นะครับแล้วก็89นะครับนี่เลยครับ ใครได้บ้างใครโชคดีกันบ้างนะครับก็อย่าลืมนำเงินที่โชคดีนะครับถูกหวยเนี่ยไปทำบุญทำทานด้วยนะครับเนาะเรื่องแบบนี้เนี่ยใช่ว่าจะถูกบ่อยๆนะครับตรงๆหลังจากที่ผ่านไปหลายๆงวดนะฮะเข้าแล้วนะครับก็บนก็มี03เนาะ เนี่ยมี0เด่น0นะครับเสียดายที่ล่างเนาะไม่มา6แต่เป็น9นะครับ89เนี่ยก็ไปออกเนาะเนี่ยเลขก็ออกใกล้ตัวนะครับ89เลขบ้านเลขที่ผมนั่นแหละนะครับเนาะ เนี่ย583นี่เลขรถเผื่อใครจะตามนะครับบางทีมันก็ออกวนวนเวียนอยู่ในอย่างนี้แหละ นะครับ162บ้านเลขที่นะครับ เนี่ยนะครับ เนี่ยออกวนอย่างเงี้ยวันถัดไปก็ตามได้เลยนะถ้ามันได้ออกแล้วนะครับเนาะอ้าวก็ยินดีด้วยนะครับใครที่โชคดีนะครับเนาะสูตรก็ มีจำได้ว่ามีอยู่สูตรหนึ่งนะฮะเป็นสูตรเก่าๆด้วยนะครับที่เข้าไปเนี่ย สูตร19 ปีนะฮะสูตร19 ปี ที่ให้มานะครับให้มาเลขนี้เหมือนกันนะก็ถือว่าเข้าเนาะสูตรนี้เพราะว่ามันตัดไม่เข้านี่มาหลายงวดแล้วนะครับนะออกไม่ไกลเลยเนาะงวดที่แล้วออก504งวดนี้ออก503นะครับงวดถัดไปออก502หรือเปล่านะครับเนาะลองซื้อไว้ดูแล้วกันนะครับก็ในสูตรลับนี่ก็ถือว่าไม่มีนะฮะไม่มาเนาะนะเข้าแค่งวดเดียวเองนะครับส่วนในสูตรไหนที่ให้มา89ไม่มีนะครับก็ถือว่าดับล่างนี่ก็ถือว่าเอาอยู่ทั้งในหลัก10นะฮะแล้วก็ในที่ในหลักหน่วยนะครับเนาะส่วนในสูตร3ตัว เนี่ย สูตรนี้ก็ยังเข้าเหมือนเดิมนะครับนี่แหละที่0330เนี่ย ผมจับมาก็เพราะในสูตรนี้ด้วยนะเพราะว่าครั้งก่อนเนี่ยมันตัดเข้า04นะมันก็ไปเข้าบนนะฮะรอบนี้ก็เป็น0330นะฮะก็เดี๋ยวได้ตามต่อกันนะครับซึ่ง สูตรใหม่ที่มันเข้าก็มีนะครับสูตรที่ลงงวดแรกนะครับ สูตรเด่นล่างนะครับเด่นล่างทั้ง2สูตรนะครับสูตร04แล้วก็สูตร07เนี่ยนะฮะก็ให้มาชนกันในที่ในเด่น9นะครับในที่ในเด่นล่างนะครับสำหรับในสูตรนี้ ก็เดี๋ยวได้ตามกันต่อนะครับสูตรที่หลุดก็มีนะครับหวยวันจันทร์ก็ไม่มาตามนี้เลยนะครับ ส่วนสูตร2ตัวล่างสูตรนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับเนี่ย ก็เนาะ9เนาะมี9อยู่นะฮะครั้งก่อนเป็นไปบนนะครับเริ่มมาบนเนาะแต่เนี้ยก็ยังมี อยู่ในตัวเด่นนะครับก็เดี๋ยวว่ากันใหม่นะครับเนาะส่วนในสูตรนะครับงวดแรกลงงวดแรก3ตัวนะฮะก็ไม่มาสักตัวเลยนะครับเนาะแล้วก็ในที่ในหวยออกนะครับกรกฎานะครับหวยกรกฎามี7ไหมไม่มี7เลยนะครับเนาะ7หายไปไหนก็ไม่รู้นะแต่ก็เนี่ย0เนาะ0ก็ยังอยู่ในหลัก10นะฮะเนาะสลับในที่ในสูตรนี้ นะมีสูตรไหนอีกนะครับก็มีหลายสูตรนะฮะถึงจะมีหลายสูตรนั่นแหละนะครับผมก็มีคลิปชุดสรุปให้ นะครับเนาะสูตรบนก็ยังมีในเด่นบนอยู่ นะครับเนาะ0 0 5 0 6ก็ออกมาในที่ ปกสลาก เนี่ย ปกสลาก นี่ก็มาออกปกสลากนะครับเหมือนเดิมเนาะครั้งก่อนนะครับ เนี่ยถ้ารู้ล่วงหน้าเนี่ยก็โชคดีก็ถูกนี่แหละนะครับ รู้ล่วงหน้าปกสลากนะครับ คาดการณ์ว่าถ้ามันออกแบบนี้นะครับงวดที่จะถึงเนี้ยนะครับตอนนี้ก็ที่ผมอัดคลิปเนี่ยก็จะเป็นในที่นะครับ ก็จะเป็นนะครับในที่ในเวลา 15 นาฬิกาเกือบ 16 นาฬิกานะครับเนาะก็ลองต้องรอนะครับ 18 นาฬิกาว่า จะเป็นปกชุมชนไทยน้ำดำไหมนะครับซึ่งมันออก330แล้วนะครับก็ไม่แน่นะครับมันอาจจะเป็นปกนี้ก็ได้นะครับนี่แหละหรือเป็นปกนี้นะข้อมูลอยู่ในตรงนี้ก็มีนะครับ เนี่ยนะครับเนาะ เนี่ยทั้งหมดทั้งล่างเลยนะครับผมว่าอาจจะเป็นปกชุมชนนะฮะตลาดโรงพักเก่าก็ได้นะผมว่าเนี่ยเนาะเนี่ย8998นะครับเพราะว่ามันมาทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับนี่แหละนะ มักจะเอาปกสลากนะครับล่วงหน้ามาออกก่อนนะครับสลับในแต่ละงวดนะครับเนาะ ก็เดี๋ยวรอลุ้นแล้วกันนะครับ 18 นาฬิกาว่าจะเป็นปกแบบไหน ซึ่งข้อมูลปปส.มีไหมไม่มีเลยนะฮะรอบนี้เนาะนะฮะก็แค่20เนาะออกมา30นะครับ เลข72บอกซ้ำนะครับเนาะ ไม่มีเลยนะฮะไม่ออกนะครับ แล้วก็ในสูตรเลข เหมือน ตรงนี้ เลขเหมือนตรงนี้ก็ไม่มานะครับเนาะ ไม่ใกล้เลยนะครับเนาะนี่เลยมันมีหนึ่งเยอะๆมันก็ไม่ได้ออกนะครับ อ่ะนั่นแหละใครอยากได้ในสูตรไหนก่อนนี่ก็นะครับ คอมเมนต์เข้ามานะครับข้างล่างใต้คลิปกันได้นะครับก็เดี๋ยวในคลิปถัดไปนี่ก็คงจะรอนะครับรอในปกสลากนะครับเนาะว่ามันจะเป็นปกนะครับตัวนี้ไหมนะครับเนาะ เนี่ยเนาะทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับออกในปกนี้นะครับ ก็ถ้ามาปกนี้จริงๆนี่ก็ เนี่ยก็แสดงว่านั่นแหละมันออกไปแล้วนะครับมันก็ไม่ได้จะออกอีกนะฮะ ก็ต้องไปดูปกก่อนหน้าไปอีกนะฮะเนาะ อ่ะก็ยินดีด้วยนะครับใครถูกหวยกันบ้างเนาะนะครับคอมเมนต์เข้ามาข้างล่างใต้คลิป นี้นะครับ บอกหน่อยนะครับเนาะว่านะครับอย่างน้อยๆที่ผมทำไปเนี่ยก็ยังมีคนถูกหวยนะครับคนโชคดีกันอยู่นะครับใครถูกก็เม้นเข้ามานะครับเนาะหรือใครไม่ถูกก็เม้นเข้ามาได้นะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับเนาะเพื่อที่จะได้มีกำลังใจในการไปหาในงวดของวันที่16กรกฎาคมนะครับนี่แหละ503ตรงๆเลยนะครับเนาะอ่ะใครได้บ้างเนี่ยผมว่าน่าจะติดไว้สักน้อยนะครับเนาะที่ผมบอกนะครับ3ตัวโอกาสเข้ามันก็มีน้อยนะครับเนาะถ้ามันเข้าแล้วเนี่ยนะครับนั่นแหละนะก็งวดหน้าก็ขอให้เข้าอีกแล้วกันนะครับสำหรับในชุดสรุปนะก็มี อยู่ในสูตรนี้ด้วยเนาะ เหมือนผมทำสูตรมันมีได้ตัวนี้อีกนะครับเนาะแต่ไม่ได้ว่าเอาสูตรไปไว้ไหนแล้วนะครับ แล้วก็สูตรนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ สูตรนี้เนาะตัดไม่เข้าเลยนะฮะแต่มันก็มี05อยู่เนาะนะครับเนี่ยมันไปให้เลขเดิมนะครับ อ่ะสูตรนี้ก็มาตัดเข้า2ตัว89 98เนาะเลขสวยนะครับ แล้วก็คงต้องตามนะครับสูตรนี้นี่แหละมันเป็นช่วงเวลาที่สูตรมันเข้านะครับเนาะเนี่ยเริ่มตั้งแต่ในงวดแรกเลยสูตรเนี้ยก็ถือว่าใกล้เคียงนะครับใกล้เคียงบน เนี่ย53เนาะก็มี53อันนี้ก็504เนาะก็มี04แล้วก็ล่าสุด30เนี่ยเนาะเนี่ยมันช่วงเวลาที่มันเข้านะฮะก็เดี๋ยวได้ตามต่อแล้วกันนะครับเนาะอ่ะใครอยากได้ในสูตรไหน3ตัวบนหรือ2ตัวล่างหรือหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนะครับหรือ6ตัวตรงๆนะครับยังไงก็คอมเมนต์มาข้างล่างใต้คลิปกันได้นะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ